สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ แนวทางของเราวันศุกร์นะครับพี่ๆก็ถือว่าปังๆอยู่นะครับเนาะแต่ว่า ผมหาแผ่น กระดาษตัวนี้ไม่เจอเนาะพี่ๆหลังจากหยุดสองวันก็กระดาษหายแล้วนะครับพี่ๆเนาะว่าจะมาสรุปให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะครับผมก็ทำตามสูตรคำนวณนะครับมีหลุดมีเข้านะครับชื่นชอบแล้วค่อยติดตามนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผม ในรอบเช้าวันจันทร์นะครับเช้าผมให้ไปที่เลขสองนะครับ แล้วก็เลขเจ็ด รูดที่สองนะครับ สอง หนึ่ง สอง หก สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด เก้านะครับ สามตัวเจ็ด สอง หนึ่งนะครับ สอง หนึ่ง สอง หก แล้วก็เจ็ด หนึ่งนะครับผม แนวทางในรอบเช้านะครับตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับจะเป็นสอง หนึ่ง สอง หกแล้วก็เจ็ด หนึ่งนะครับท่านใดชื่นชอบเนาะ ขอให้ปังๆนะครับสำหรับแนวทางวันจันทร์ ส่วนในรอบบ่ายนะครับ บ่ายผมให้ไปที่เลขสี่ กับเลขห้านะครับ สายรูดให้ไปที่ เลขห้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้านะครับ สามตัวนะครับผมสี่ ห้า สองนะครับ นะครับผม สำหรับแนวทางในรอบบ่ายเนาะให้สี่กับห้านะครับเลขพี่น้องส่วนตัวเจาะจะเป็นห้า ศูนย์ ห้า สองแล้วก็สี่ สองนะครับผมก็ขอให้แนวทางนะครับวันจันทร์นะครับที่ยี่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พี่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 สมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่า ที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางเนาะก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับก่อนออกไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ